สวัสดีครับ ช่องไอเปรี้ยวพาเพลินทาง YouTube นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่พระธาตุพนมครับ โอ้โห ถึงหน้าวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกัน ซึ่งผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ จะพา คนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้ไปชมด้านในไปขอพรกันนะครับ ว่าข้างในจะสวยสักแค่ไหนครับ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน สวยมาก นี่คือบริเวณด้านในนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเคยมาแล้ว แล้วก็ยังมีบางท่านที่แบบยังไม่มีโอกาสได้มา ต้องมาครับ
ที่อยู่ที่ดิน
มากราบมาไหว้มาขอพรตรงนี้ได้นะฮะ นี่คืออัปเดตในช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ ดูอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามครับ พยายามที่จะมีคลิปใหม่ ๆ มาอัปเดตให้กับ ทางช่องของเราอยู่เรื่อย ๆ นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุก ๆ คนครับผม สวัสดีครับ